อยากให้ไก่กลายเป็นเป็ดอยากให้เป็ดกลายเป็นไก่มันเป็นไปไม่ได้ก็นั่งร้องไห้เราคิดว่าบุคคลนี้เป็นคนดีหรือคนบ้าก็นับว่าเป็นคนบ้าก็เหมือนกันอยากให้จิตใจนี้เป็นเราเป็นจิตใจของเราแต่จิตก็เป็นจิตไปอย่างนั้นเองไม่สามารถจะเป็นจิตใจของเราได้ร่างกายก็เป็นร่างกายไปอย่างนั้นเองก็ไม่สามารถจะเป็นร่างกายของเราได้เงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีภรรยาก็เหมือนกันเหมือนกับไก่กับเป็ดเรามีความเห็นว่าเป็นของของเราตาเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราตานิยาเป็นของของเราซึ่งมันเป็นไม่ได้อนัตตาก็คงความเป็นอนัตตาอยู่อย่างเก่าเหตุฉะนั้นเราว่าทิฏฐิความเห็นผิดทิฏฐิแปลว่าความเห็นมิจฉาทิฏฐิว่าเห็นผิดสิ่งไหนที่สมควรเป็นไปตามธรรมชาติและเป็นไปตามธรรมชาติก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปคิดหวงแหนยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราหรือแม้ที่สุดละวางไม่ได้ก็อย่าไปยึดมากเกินไปสั่งสมกุศลผลบุญคุณงามความดีให้มากถ้ายังยึดถือก็อย่ายึดถือมากไปแต่ถ้ามองเห็นโทษในการยึดถือแล้วก็ปล่อยวางมันชีวิตที่เหลืออยู่เป็นการรับผิดชอบหน้าที่ของชีวิตหนึ่งหนึ่งที่ได้เกิดมาแล้วแล้วก็อาศัยร่างกายจิตใจนี้ประกอบทำคุณงามความดีสร้างบุญบารมีให้บ้างซึ่งเป็นแนวทางเดียวที่จะก้าวสู่การหลุดพ้นได้จนกว่าจะสามารถหลุดพ้นได้อย่างจริงจังหลุดพ้นได้ แต่ถ้าเรามัวหวงแหนยึดมั่นสำคัญหมายในสิ่งต่างๆแล้วนี่จิตใจของเราก็ไม่สามารถจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้นัตถิสันติปรมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีกายสงบวาจาสงบใจก็สงบจากความยึดมั่นถือมั่นสัมเพธัมมาอนัตตาสัมเพธัมมาอนัตตาติอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวเป็นเมืองขึ้นของความเป็นสัมเพธัมมาอนัตตาจะมีชีพหาชีพไม่ได้จะมีชีวิตไม่มีชีวิตจะมีรูปร่างไม่มีรูปร่างเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็ดับสลายลงไปในที่สุดอย่าช้าอยู่เลยเพราะอัตภาพร่างกายนี้ต้องดับไปอีกไม่นานจะเร็วหรือช้าก็ต้องดับอยู่อย่างนั้นเป็นวิถีเป็นหน้าที่เป็นธรรมชาติของธรรมชาติของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายธรรมชาติของจิตต้องมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราไว้ใจอะไรไม่ได้แม้แต่ของภายนอกก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงและเสื่อมสลายไปทุกสรรพสิ่งย่อมถึงความวิบัติทุกสรรพสัตว์ย่อมถึงความตายย่อมถึงความวิบัติทุกสรรพสัตว์ย่อมถึงความตายมันลงมาที่เกิดดับใช่ใช่จะเร็วมันก็เกิดดับแสดงว่ามันไม่เที่ยงสักอย่างเลยระหวังจะเอา จะหวังจะได้สิ่งต่างๆนี้เป็นของที่เที่ยงและมั่นคงซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นว่าสัมเพสังขารานิจจสัมเพวัตถุสิ่งทุกอย่างจะมีรูปไม่มีรูปจะเป็นธาตุที่รู้ได้จะเป็นธาตุที่รู้ไม่ได้มีชีพมีชีพมีชีวิตไม่มีชีวิตเนี่ยมันตกอยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยสัมเพธัมมาอนัตตา งั้นชาวพุทธอย่างเราต้องเรียนรู้เรื่องอนัตตามากๆทำความเห็นให้ตรงทำให้ตรงแล้วปัญหามันเกิดขึ้นกับเราเราก็สังเกตดูในขณะที่จิตของเราวิตกกังวลเศร้าหมองหรือเป็นทุกข์ขึ้นมานั่นคือเราก็เป็นคนบ้าคนหนึ่งต้องการให้เป็ดไก่เป็นไก่ต้องการให้ไก่ไก่ความทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นก็เพราะว่าเราอยากยึดหรือเราเข้าไปยึดหรือพูดอย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่มีการยึดมั่นถือมั่นธรรมชาติทั้งหลายเหล่านั้นจะกัดเอาฉะนั้นว่าเราโดนกัดความคับแค้นใจความไม่สบายใจความทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นก็เกิดขึ้นจากเราเข้าไปยึดถือจึงโดนกัดเอาเหตุฉะนั้นถ้าไม่อยากจะโดนกัดคือความทุกข์และความเดือดร้อนก็ไม่ต้องไปยึดไม่ยึดมันก็ไม่กัดไม่ยึดมันก็พ้นไม่สมมติก็เป็นวิมุตติอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นมีสองเรื่องยังไปรักไปชังแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะไม่เกิดตามหรือนั่งร้องห่มร้องไห้แล้วมันจะเป็นไปตามความต้องการหรือป่วยการเปล่าๆนั้นการเกิดมาครั้งนี้ของเราเป็นการเกิดมาสำหรับการแก้ไขความเข้าใจผิดเมื่อแค่เข้าใจผิดก็ศึกษาเข้าใจถูกไม่รู้ก็เรียนรู้รู้เสียเมื่อรู้แล้วความไม่รู้มันก็หายไปเองเนี่ยอะแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้ไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ศึกษาเรียนรู้ให้รู้เสียเมื่อรู้แล้วไอ้ความไม่รู้นั้นมันก็หายไปเองเฮารับผ่อนยะถาบริวาหาปุราปาริปุเรนติ